นักชกเม็กซิโกครับอยากเจอกับมวยไทยแบบให้ใช้ศอกได้อย่างเต็มที่ครับโอ้โหงานนี้แหมต้องมาดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่คือนักชกชาวเม็กซิโกนะครับเขามีชื่อว่าแองเจิล กูเทียเรสนะครับผม เจอกับทางด้านของหนึ่งในยอดมวยไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับยอดมวยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็คือเขาคนนี้ครับ หนองคาย สประภัสสรครับ นี่ครับถึงขนาดเป็นดีกรีของแชมป์นี่เลยครับแชมป์ราชดำเนินสองสมัยครับแชมป์ World Freestyle Martial Art ด้วยอีกสองเส้นนะครับ โอ้โหแหมงานนี้ไม่ธรรมดาครับทั้งคู่ครับเจอกันที่เวทีราชดำเนินครับกรุงเทพนะครับวันที่เก้าครับ นะฮะ วันที่เก้าเดือนเมษายนนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ แหม ก่อนผมเกิดสองปีครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับแหมนักชกชาวเม็กซิโกผู้นี้ครับ แหมต้องการมาชกในกติกามวยไทยครับ ก็สามารถใช้หมัดเท้าเข่าศอกได้อย่างเต็มที่ครับนี่เข่านะฮะอย่าเข่าใส่กระจับแค่นั้นครับแหมมาครับยกที่หนึ่งครับ ดูครับเมื่อก่อนแฟนมวยคือเยอะแยะมากมายล้นสนามต้องยืนกันเลยทีเดียวครับแหมบรรยากาศครับอ่ะมาดูครับเปิดไปก่อนครับหมัดหนึ่งสองมาครับ ทางด้านของแองเจิลครับต้องดูว่าหนองคายสประภัสสรครับ นี่ครับกางเกงสีแดงครับจังหวะนี้ เก็บเข้าหาครับหนองคายสประภัสสรครับหรือเจ้าของฉายานะครับ แหม่แข้งซ้ายแห่งลุ่มแม่น้ำโขงครับ โอ้โห มาครับจังหวะนี้แข่งมาแข่งคืนครับ ขยับเข้าหาครับ เสิร์ฟเท้าเข้าไปครับอย่างนิ่งครับโอ้สมาธิดีเหลือเกินครับทีมมาก่อนครับ ทางด้านของแองเจิล แข้งซ้ายตัดล่างครับแต่แองเจิลนี่ footwork ออกไปได้ครับ โอ้ขยับเข้าหาครับทีมมาเจอหมัดหนึ่งสองคืนครับระวังครับ อย่าเล้าๆครับอย่าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ แหม่ตั้งตนอยู่ในความไม่เล้าๆครับเล้าๆไปแล้วว่าเซอร์ซาเทอร์ทลาประมาทครับอย่าประมาทนั่นเองครับ ขยับออกมาก่อนครับหัวแข้งซ้ายหนึ่งพางครับ แข้งซ้ายจากลุ่มแม่น้ำโขงครับ หนองคายสประภัสสรครับ ขยับเข้าหาครับ ยังไงโอ้หมัดขวาเจอหมัดขวาคืนครับ เอาละครับ ตอนนี้ครับจังหวะเหมือนจะเริ่มเข้าที่ครับ เดินเข้าหา ค่อยๆสืบเท้าเข้าไปทีละนิดทีละนิดครับ หลังติดเชือกครับทางนั้นของแองเจิลนักชกจากเม็กซิโก ขยับมาครับจังหวะนี้ ยังไม่ออกครับดูชั้นดูเชิงชิงจังหวะโหดแข้งซ้ายไปครับแล้วก็ จังหวะนี้พับข้างในว่ายังไงครับหมัดหนึ่งสองมาครับเจอแข้งตามมาครับจากเม็กซิโกมาเป็นชุดครับหวดแข้งซ้ายไปครับ ทางด้านของหนองคาย คิดไม่ออกบอกซ้ายครับจังหวะนี้หมัดมาครับหลบได้ครับแข้งขวามาครับจับแล้วก็ตีเขาครับจับไว้แล้วก็ระวังระวังระวังทะลุเชือกครับระวังตกเวทีครับแหมถ้าตกไปนี่ช่างภาพน่าจะโดนก่อนเลยนะครับเมื่อก่อนนี้ช่างภาพสามารถอยู่ข้างเวทีได้แบบนี้เลยครับแข้งมาครับทางด้านของแองเจิลครับมาครับหนองคายจับเราโอ้ยหมัดขวาแองเจิลหวดแข้งซ้ายครับหนองคายอือระวังครับหมัดนี้หลบได้ครับแหมมีดีที่หมัดนะฮะทางด้านของแองเจิลฮะระวังให้ดีครับแข้งขวาครับอย่าลกลกเดี๋ยวพัดพกดังพึงครับแหมพัดพกก็คือหล่นตุ๊บนั่นเองครับสำนวนพังงาครับโอ้โหศอกขวาครับโอ้ศอกขวาครับเรียบร้อยครับลงไปนอนตั้งคุ้มเลยครับโอ้โหหลับเลยครับอืมอย่าลืมเข้าเฝ้าพระอินทร์ด้วยนะครับแหมมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับดูครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับแล้วศอกขวาผางเดียวครับมึนเลยครับลงไปนอนตั้งคุ้มอยู่บนพื้นเลยทีเดียว